สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมอ่ามิสโน Gemer TVF5 ครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Ultraman Fighting Evolution Zero ครับผมเป็นเกม เออของแนวอุลตร้าแมนนี่แล้วครับท่าน เป็นเกมนี้ก็เป็นเกมเก่าละที่ผมกลับผมจะเก็บเอามาเล่นเนาะก็หายไปนานก็เป็นเกมที่ผมรักมากอีกเกมหนึ่งเลยครับเป็นเกมที่รักมาก วันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเป็นตัวฝั่งของอุลตร้าแมนครับสู้กันเนาะโอเค ผมจะเล่นกันเลยครับ ตัวละครก็มีเยอะมากครับมีตัวละครของเกมนี้ครับก็จะมีไม่กี่ตัวครับก็จะมีอุลตร้าแมนครับ ไอ้อุลตร้าแมนทาโร่ครับเบบี้อุส แล้วก็ไอ้โมโมชิดัน ไอ้หัวไอ้อุลตร้าแมนบ้าอำนาจครับแล้วก็อืมอุลตร้าแมนแก๊กครับผม อุลตร้าแมนเอท พี่โซฟี่ครับแล้วก็ตัวนี้เกณฑ์ครับไอ้เจ้าโง่โง่จริงๆวันนี้ครับเราจะมาเล่นเป็นตัวของไอ้เบบี้วุสครับผม มิไนของเราเองที่ผมชอบมากเบบี้วุส ผมจะใช้พลังของใช่ครับ เราจะใช้พลังของเนโอครับผม อาจารย์เนโอครับมันเท่ดี เราจะใช้พลังของใครก็ได้แต่กูใช้พลังเนโออ่ะ จะหา มัน นี่ครับพลังของเนโอครับเนยครับผม เรามาสู้เราจะแนนต้อมด่านะครับเจอกับใครโอ้เฉพาะอุลตรา เจอกับอุลตร้าแมนเคนหมวยครับผม ด่านเขาจะแน่นต้อมไปเลยครับมา เจอกับพ่อของไอ้ทาโร่ครับมันก็เป็นปู่ของไอ้อุลตร้าแมนของไอ้ไทกะด้วยนะ มา เจอกับอุลตร้าแมนเคนหมวยโอเคครับคนแก่อย่างนั้นเหรอเออ เราจะไปตีคนแก่กัน มาเออ คิดว่าแกอืมอืมมาสิ มาเลยเคนหมวย คุณเอาชนะผมไม่ได้หรอก จะพออุลตร้าอย่างนั้นเหรออุลตร้าแมนเคนหมวย ใครเรียกมุกไว้ จากเล่นมุกสักหน่อยโอเคอืมโอ้ยอืมอืมเก่งแล้วสู้เหรอเอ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 อ นี่นี่นี่ใช้มาอย่างเดียวอุ้ยเอาเท้าเจ็บอุ้ยใช้พลังของโซฟี่ ต้องใช้พลังของอาจารย์ด้วยสินะ อาจารย์ของฉัน พลังของอาจารย์ติกุตแมนเนโอก็ตัวนี้เก่ง พลังนี้ได้มาจากเพื่อเพื่อสู้กับไอ้เจ้ามูชิตันโดยเฉพาะ กูยังไม่ ต่อก่อนทาไม่ตาย อือของฉันน้ำแสง เบบูทสเปเซียม ชาเอาไปกิน เรียบร้อยครับ <laughs> น่ารักโอ้ยวิ่งไม่ลดไม่ลดเลือดไม่ลดอีก นี่เลือดไม่ลดเลือดมันไม่ลดอืม ตีทีอาจจะลดก็ได้อืมตีอีกที ตีอีกที กูว่าเอาแบบนี้ว่ะ อืม เรียบร้อยลดไหม เฮ้อ นี่แหละพลังของฉัน โอเคครับคู่ต่อไปครับที่เราจะมาเล่นครับนั่นก็คือไอ้ใช่ครับ คุณต้าแมนเซเว่นครับ
โอ้ยอย่าเสียงดังหลายลูก
ครับครับป่ะมูมูชิดันครับ เราจะแรนดอมไอ้พลังเราพลังใครก็ได้ครับแล้วก็ เจอกับ ชายที่เราไม่อยากเล่นนะครับ โอ้โอ้ไม่นะไอ้นี่มันคุ้นๆนะ โอ้ไม่นะไอ้ฉาบที่เราเห็นคุ้นๆแต่ผมอาจจะเอามาก็ได้ <laughs> ได้เวลาตัดน้ำตกได้เวลาส่งแกไปตัดน้ำตกแล้วสินะ เอาละเกน เอานะโกโตริเกนข้าจะสอนให้เจ้าตัดน้ำตก ไอ้เจ้าโง่โง่จริง
เจ้าโง่ไอ้โง่โง่จริงๆ
ๆมาซะ อือ ฉันบอกให้แกได้เวลาไปตัดน้ำตกได้แล้ว ตัดน้ำตก อยากทำผม นี่คือการสอนให้แกเป็นลูกผู้ชายเนโอ เออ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  เนี่ยการสอนเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงเออจะทำผมจะทำผมจะกระทืบผม <laughs> คือสงสาร เอา คลิปนี้อาจจะเป็นคลิป คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายครับที่ผมจะทำคลิปลง กูตัวนี้กิน นี่คือการสอนน้ำตกที่ดีมันคือการฝึกฝนทางร่างกายและจิตใจของเขากูตัวนี้กินต้องรับมือกับชายคนที่เรียกว่าหัวหน้า อะไรอะไรกูตัวนี้กิน อะไรกูตัวนี้กิน อุ้ยอุ้ยอืมอืม อืมอืมอืมกูยังไม่ใช่ท่าไปเลยอืมไอ้กูตัวนี้กิน ฉันบอกให้แกตัดน้ำตก เข้าใจไหม อืม เอาละฉันบอกให้แกไปตัดน้ำตกเอื้อ การสอนให้แกเป็นคนดี ทำได้แล้ว <laughs> โคตรมันเอาไปย่ำอ่ะโอเค คลิปบ้าเลยไปเนี่ย โอเคครับโอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ครับบาย